It's like a Polaroid love 사랑촌스러운 그 감정 근데 내 가슴이
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนัสรินกานาค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดสะท้อนคิดในหัวข้อความรู้ที่ได้รับค่ะ อันดับแรกนะคะ อาจารย์ได้ให้เราเช็คชื่อ แล้วก็ให้เราแคปหน้าจอส่งไปในคลาสรูมภายในเวลา 9 โมงค่ะ ต่อมานะคะ อาจารย์เนี่ยให้เปิดเพลง ก็คืออาจารย์เปิดเพลงให้นักเรียนฟัง โดยจะมีทั้งหมด 2 เพลงค่ะ จะเป็นเพลงแนวธรรมชาติ 1 เพลง แล้วก็เพลงสไตล์แนวเรเก้ 1 เพลงค่ะ โดยที่อาจารย์เนี่ยได้ถามว่า ฟังเพลงแล้วรู้สึกอย่างไร แล้วก็เพลงแนวเรเก้เนี่ยเป็นเพลงของประเทศใดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ อาจารย์เนี่ยก็ได้แบ่งกลุ่มเป็น 3 กลุ่มค่ะ ให้พูดถึงภาษาของหมาป่า แล้วก็ภาษาของยีราฟค่ะ โดยที่ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยพูดบอกทั้งหมดเลยนะคะว่าให้แข่งความเร็วกันค่ะ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มบอกทุกคนเลยค่ะว่าในแต่ละภาษามีอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของความรู้สึกนะคะ ก็คือหนูรู้สึกว่าสัปดาห์นี้รู้สึกสนุกกว่าสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เหมือนกับว่า ในส่วนของการฟังเพลงนะคะ ก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะ เนื่องจากเป็นเพลงธรรมชาติและตรงกับช่วงเช้า มันรู้สึกสบายๆดีค่ะ ต่อมาในส่วนของการทำงานกลุ่มนะคะ หนูรู้สึกว่า สนุกค่ะ เพราะว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็ได้พูดคุยกันทางแชท ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกันมากขึ้นค่ะว่า หัวข้อนี้จะทำยังไงกันบ้าง จะทำยังไงดีอะไรแบบนี้ มันเหมือนกับว่าเราได้คุยกันมากขึ้น แล้วก็ได้สามัคคีกันมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ โดยรวมแล้วคือสนุกดีค่ะ ค่ะ สำหรับแนวคิดที่ได้รับนะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของงานภายในกลุ่มค่ะ ก็คืองานที่มีหัวข้อที่ว่าให้เราบอกถึงภาษาหมาป่าแล้วก็ภาษายีราฟค่ะ แนวคิดที่รู้สึกว่า ก็คือมันเหมือนกับว่าเราพูดซอฟต์ลงค่ะ เหมือนถ้าเราพูดถึงภาษาหมาป่าที่มันดูเป็นการประชดแบบการพูดกระด้างอะไรแบบนี้ค่ะ พอเรามาพูดภาษายีราฟเนี่ยก็คือเป็นคนละคนเลยค่ะ ก็คือทำให้รู้สึกว่า ค่ะชีวิตคนเราเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะแบบพูดเป็นภาษาหมาป่าอย่างเดียว ควรจะรู้จักการพูดภาษายีราฟด้วยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความสามัคคีกันภายในกลุ่มค่ะ เราสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันนะคะ ก็คือสามารถนำไปใช้ได้ค่ะในเรื่องของความสามัคคีกัน แล้วก็การช่วยเหลือกัน การแลกเปลี่ยนความคิดอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของภาษาที่พูดค่ะ ในประจำวันของเรานะคะ ก็ไม่ควรจะพูดภาษาหมาป่าจนเกินไปนะคะ ก็คือ การอยู่ในสังคมเนี่ยก็ควรจะพูดแบบซอฟต์ๆควรจะพูดที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นบ้างค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยอยู่กันอย่างสันติมากขึ้นค่ะ ปัจจัยที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในอาทิตย์นี้นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารอย่างสันติค่ะ ก็คือให้รู้จักการพูดที่รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น แล้วก็เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็แบบไม่ควรจะแบบพูดที่มันรู้สึกประชดประชันมากเกินไป เวลาโกรธก็ควรจะแบบระงับอารมณ์ลงหน่อยค่ะ เพื่อที่แบบจะไม่ให้เสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ก็ควรจะพูดที่แบบเข้าใจผู้อื่นให้มากๆค่ะ อุปสรรคในการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือสำหรับหนูเนี่ยส่วนตัวแล้วรู้สึกปวดท้องค่ะ เนื่องจากมาประจำเดือนค่ะ แล้วก็อาจจะแบบ เรียนได้ไม่เต็มที่ค่ะ ก็คือปวดหัวนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แต่โดยรวมก็คือโอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ